I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
พี่เน
ครับ
ใครส่งไอติมมาให้นะ
ไม่รู้อ่ะกินไปแล้ว
ตุ๊กตาสวยมาก ตุ๊กตาใครนะคุณขอบคุณคุณแม่คอปเตอร์นะคะ ที่ส่งมาให้ช่วยพวกหนูใช่ปะ เกิดมาไม่ทัน66อันแล้ว
เมื่อยตัว
66อันแล้ว
หนู พี่อยากไปนวดเมื่อยตัว
ไปอาบอบนวดไหม
ไม่เอาไม่อาบอบ
พี่เนชอบแกล้งคนอื่นให้เขามีปัญหาเมื่อกี้ก็ฟุกมีเป็นเรื่องไปแล้วหนึ่ง เนี่ยมาแกล้งเบสทีเนี้ย
แกงมาทุกคนไงมันชอบแกงพี่จอยกัน
แค่น่ารัก
พี่จอยก็โดนแกงอีกเหมือนเดิมต้องไปเรียวแต่
พี่จอยเก่งตัวเองอ่ะเดียว
ไม่รู้
จริงๆพี่เนทุกคนมือใดพี่เนเดี๋ยววันไหนแกล้งพี่เนบอกหนูนะหนูจะจัดหนักๆเลยชอบแกล้งคนอื่นให้เขาทะเลาะกัน
แซ่บเหรอ
คอนเทนต์
พี่เนชอบแกล้งคนอื่นให้เขาทะเลาะกันเมื่อกี้เห็นไหมแกล้งน้องฟุก
ใช่มามี
หยอกหยอกที่แปลว่า
ถ้าได้ก็เอา
พี่จอยไม่พร้อมเลย
อะไร
กูเป็นคนแบบนี้อ่ะมามี่เป็นคนแบบนี้
ใส่เบี้ยเป็นคนแบบนี้นี่
พี่เนไม่เห็น
มามี่เป็นคนแบบนี้เหรอ
ในกล้องไม่เห็นไม่พร้อมเลย
เอ๊ะถอดรองเท้า
แป๊บนึงมีไป
ไม่ก็เจ้าของบ้านก็ใส่ได้เจ้าของบ้านเออเขาเช็ดเอง
เราใส่ไม่ได้
พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อเบส
ชอบ
พี่ชื่อเบสชอบทำท่า
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำท่า
อย่างนี้
ทำแล้วสบายใจเอ้ยทำแล้วสบายใจดี ตกใจ
พี่จอยพวกเราอยู่กันได้ หนูชื่อจอย ผมชื่อบอย
ทุกคน
ท่าซอยอย่างนี้อย่างนี้
ได้ไหมคะพี่จอย
ซอยซอย
ได้คอนเทนต์อีกแล้วเดี๋ยวทำคลิป TikTok ได้หนูเอดมอะไรคะ
ไอ้หนูส่งให้เราทางไลน์อ่ะ
ไอ้แป๊กคิดอยู่ได้
อ๋อไปนึงมัน
ผมชื่อเป๊ก
ชอบทำท่าเซ็กอย่างนี้อย่างนี้ ผมชอบเซ็กเซ็กอย่างนี้
ผมชื่อฟุก
นี่ใช้มะนาวด้วยนะ
ชอบลุงคลุก
ไอ้บ่าวมันจูบยากับไม้พาย
หนูส่งมา
หนูชื่อเบียร์ชอบเบียร์อย่างนี้ ได้ได้พี่เบียร์
ไม่ใช่มันเป็นเพลงไอ้นี่อะไรนะ
มันเป็นเหมือนสถานการณ์นะ
มันเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรใบไผ่ใบไผ่ไผ่อะไรนี่ต้นไม้
ไป
ขอบคุณพี่ฝ้ายครับ
ปากแตกปากหีไกลตลอดเลย
แบบยีไก่ แบบยีใครเนาะ
แกงอีสานใหม่แบบคืน
เอาอีสานเนาะ
ขอแบบเมื่อ
บอใดผมเอาอีสานใดผมเก่ง
ปากหามึง
แต่ว่า
หล่อมาก
ใช่ เออ ไม่ บักคามึงอะคือ มึงอะ
หล่อมาก
ใช่ไหม
บักฮา
ก็มึงหล่อมากไง
หัวคามึงนี่
บักหามึงแปลว่ามึงหล่อมาก
บ่คุยว่าอี
แต่บักคำหน่อย
บักคำน้อยคือบักไทยแล
เนี่ยเขาบอกว่าเบสเหมือนไอสเต็กสอง
จริงๆ
เหมือนบ่
เหมือน
เหมือนบ่
เหมือน
อีดี
หัวเจ็บพุง
บักหามึง
บักหาบักฮามึงบอกมา
ใช่
บักฮามึง
จริงๆใช่บักหา
มึงนะบักฮามึง บักฮูนี่
บักหากินหัวมึง
บักฮากินหัวมึง
ว่ามึงโคตรหล่อมาก
บักฮากินหัวมึงไม่ใช่
หัวขามึงนี่
ๆหัวขาอะไร หัวขาที่ใส่แกล้ง
บักหัว
คุยเรื่อง
ทุกคนไอ้แม่กวนนะ
คุณเนห้ามเจ้าชู้นะวาซาน
ผมไม่เจ้าชู้
บอกพี่เนห้ามเจ้าชู้บอกพี่เนไปจับงูเลยค่ะ
พี่ไม่เจ้าชู้พี่รักหนู
สวยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยใส่เสื้ออะไรอ่ะ
โอ้ยเสื้อสวย
ข้างหลังมันหน้าใครอ่ะฮะ
เอ้ามันมีหน้าเลยเหรอ
มีดิ
เอาดิ
ข้างหลังมันรูปใหญ่
เต็มเต็มเลยหน้าเต็มเต็มเลยเฮ้ยใส่เสื้ออะไรอ่ะ
โอ้ยเสื้อสวย
ข้างหลังมันหน้าใครอ่ะฮะ
เอ้ามันมีหน้าเลยเหรอ
มีดิ
เอาดิ
ข้างหลังมันรูปใหญ่
เต็มเต็มเลยหน้าเต็มเต็มเลย
อย่าเผลอน่ารักคนนี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากัน ให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอ จะได้ไหมเผลอทำอะไรไว้ห่วยไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็